ครับที่นี่คือ ริมโขงบ้านหอคำนะครับ ทุกๆวันนะครับก็จะมา ลงโขงนะครับเพื่อที่จะดู ตุ้มที่ใส่ไว้นะครับ ก็จะมีตุ้มกุ้งและก็ตุ้มปลาด้วยนะครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ก็เช่นกันครับก็จะมี ชาวประมงนะครับแล้วก็มี คนมาลากอวนนะครับหาอยู่หากินนะครับตามธรรมชาติ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านของเรานะครับ ฉะนั้นบางทีการใกล้ชิดธรรมชาตินะครับก็จะเป็นความสุข ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความสุขที่มีความแตกต่างกันนะครับ เรามาดูกันว่า มุงกุ้งที่ใส่จะได้ไหมครับ โอเคครับนี่ฮะ นี่คือปลานะครับที่ได้แต่ละวันที่อยู่ใน น้ำโขงเป็นปลาขาวทรายนะครับ ครับก็เป็นความสุขนะครับของแต่ละวันที่ได้ลงมาเล่นน้ำโขง รับบรรยากาศนะครับ